ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะคะ หรือว่าวันนี้เมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้ว ประเทศไทยได้มีบริษัทที่ทำหน้าที่สำรวจและผลิตปิโตรเลียมถือกำเนิดขึ้นค่ะ ซึ่งนับเป็นจุดเริ่มต้นของประเทศไทยในการพึ่งพาตนเองด้านพลังงาน ติดตามเรื่องราวของบริษัท ปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน หรือว่า ปตท.สผ.กับ สี่ ทศวรรษของการขับเคลื่อนความมั่นคงทางพลังงานของไทยกันค่ะ
เชิญค่ะ
พลังงานเป็นหนึ่งในปัจจัยที่สำคัญต่อการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานต่างๆของทุกประเทศ รวมทั้งการดำเนินชีวิตประจำวันของผู้คน การมีแหล่งพลังงานและบริหารจัดการพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ จึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้เติบโตในทุกๆด้าน ย้อนกลับไปเมื่อสี่ทศวรรษก่อน การค้นหาแหล่งพลังงาน โดยเฉพาะด้านการสำรวจและผลิตปิโตรเลียม เป็นเรื่องใหม่ของประเทศไทย ซึ่งในขณะนั้นเรามีข้อจำกัดทางด้านองค์ความรู้ บุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญ เทคโนโลยี ยังไม่รวมถึงเม็ดเงินอีกจำนวนมากในการดำเนินงาน การสำรวจแหล่งน้ำมันและก๊าซธรรมชาติในประเทศไทย จึงมีแต่บริษัทน้ำมันต่างชาติหลายบริษัทเข้ามาประมูล และดำเนินการทั้งบนบกและในอ่าวไทย
จุดเริ่มต้นของเราจาก สี่สิบ ปีที่แล้วที่มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งคือทางดรธงฉัตร หงส์ลดารมภ์ นะครับให้เอาหน่วยงานเล็กๆของปตท.ออกมาตั้งเป็นบริษัท ชื่อปตท.สผ.เพื่อให้ร่วมทุนกับโครงการ ที่ต่างชาติมาลงทุนที่ค้นพบน้ำมันที่ลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชรให้บริษัทคนไทยเนี่ยร่วมลงทุนด้วยโดยมีเป้าหมายว่าคนไทยเราน่าจะมีบริษัทที่ทำการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมเองได้
ปตท.สผ.จึงถูกก่อตั้งขึ้นจากหน่วยงานของปตท.ที่แยกออกมาจัดตั้งเป็นบริษัท โดยมีภารกิจหลักเพื่อให้ประเทศไทยสามารถดำเนินการสำรวจ พัฒนา และผลิตปิโตรเลียมได้ด้วยตัวเอง เพื่อสร้างความมั่นคงทางพลังงาน และลดการนำเข้าพลังงานจากต่างประเทศ รวมทั้งเพื่อให้มีความคล่องตัวในการบริหารงาน เรียกได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของประเทศไทย ในการพึ่งพาตนเองด้านพลังงานโดยแหล่งปิโตรเลียมแหล่งแรกที่ปตท.สผ.เข้าไปร่วมลงทุนนั้น คือแหล่งสิริกิติ์ซึ่งเป็นแหล่งน้ำมันดิบบนบกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ปตท.สผ.เนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องความมั่นคงพลังงานมาตั้งแต่จุดกำเนิดของปตท.สผ.เมื่อ สี่สิบ ปีที่แล้วเราทำทุกอย่าง นะครับเท่าที่เราจะทำได้เพื่อให้ประเทศไทยเราเนี่ยมีพลังงานมันคือรากฐานของทุกอย่าง รากฐานของชีวิตรากฐานของสังคมรากฐานของเศรษฐกิจ
การพัฒนาขีดความสามารถเพื่อการพึ่งพาตนเองด้านพลังงานนั้นต้องประกอบด้วยปัจจัยที่สำคัญหลายด้าน เช่น การบริหาร บุคลากร เทคนิค และการเงิน ในช่วงเวลานั้น บุคลากรสายงานต่างๆ ได้ถูกส่งไปเรียนรู้การปฏิบัติงานจริง ในการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมในหลายประเทศ เพื่อให้มีความรู้ ความชำนาญและความพร้อมที่จะกลับมาพัฒนาแหล่งพลังงานของไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนด้านเงินลงทุน ปตท.สผ.ได้จดทะเบียนเป็นบริษัทมหาชนเพื่อระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยรองรับการลงทุนในแผนงานต่างๆซึ่งนอกจากจะช่วยลดภาระงบประมาณของรัฐบาลแล้วยังเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาแหล่งทรัพยากรน้ำมันและก๊าซธรรมชาติด้วย จากวิสัยทัศน์ของผู้บริหารความมุ่งมั่นของบุคลากรและการสนับสนุนจากภาครัฐในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ปตท.สผ.ได้พัฒนาศักยภาพจนสามารถเข้าเป็นผู้ดำเนินการหรือโอเปอเรเตอร์ในแหล่งบงกชซึ่งเป็นแหล่งก๊าซธรรมชาติขนาดใหญ่ในอ่าวไทยเรียกได้ว่าเป็นก้าวแห่งความสำเร็จของประเทศไทยในการพึ่งพาตนเองด้านพลังงานแหล่งบงกชยังเป็นเหมือนโรงเรียนที่เป็นที่ฝึกฝนและพัฒนาบุคลากรด้านการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมของไทยและนำมาซึ่งการพัฒนาแหล่งก๊าซธรรมชาติอาทิตย์ซึ่งปตท.สผ.ดำเนินงานด้วยตัวเองทุกขั้นตอนรวมไปถึงแหล่งปิโตรเลียมอื่นๆในประเทศไทยและในต่างประเทศอีกด้วย
จุดเริ่มต้นของโครงการในอ่าวไทยที่มีบริษัทต่างชาติมาพัฒนาให้เราแล้วเราก็เข้าไปเป็นผู้ดำเนินการเอง นะครับตามข้อตกลงหลังจากนั้นมาเราก็พัฒนาแหล่งของเราเองในแหล่งอาทิตย์นะครับขยายการลงทุนไปในประเทศเพื่อนบ้านในประเทศเมียนมามาเลเซีย และทางตะวันออกกลาง ยู เอ อี โอมาน นะครับตอนนี้มีแอลจีเรีย
ปตท.สผ.เติบโตจากแหล่งก๊าซธรรมชาติในอ่าวไทยและได้ขยายการลงทุนไปในต่างประเทศกว่า สิบ ประเทศมีโครงการสำรวจและผลิตปิโตรเลียมกว่า ห้าสิบ โครงการซึ่งแต่ละทศวรรษที่ผ่านมาได้เผชิญกับความท้าทายหลายด้านทั้งภูมิรัฐศาสตร์ความผันผวนของราคาน้ำมันในตลาดโลก ข้อกำหนดและกฎหมายในแต่ละประเทศและอื่นๆซึ่งเป็นบทเรียนให้เรียนรู้แก้ไขและปรับตัวเพื่อเดินหน้าปฏิบัติภารกิจได้อย่างเข้มแข็งยิ่งขึ้น ในการสำรวจและผลิตพลังงานให้แก่ประเทศอย่างต่อเนื่อง ปตท.สผ.ต้องพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกัน เทคโนโลยีดิจิทัล เช่น เอ ไอ Machine Learning และซูเปอร์คอมพิวเตอร์ได้ถูกนำมาใช้เพื่อเพิ่มศักยภาพในการสำรวจและผลิตปิโตรเลียม ซึ่งช่วยเพิ่มความรวดเร็ว แม่นยำ และลดค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานนี้มากยิ่งขึ้น นอกจากปิโตรเลียมแล้วยังให้ความสนใจศึกษาพลังงานรูปแบบใหม่เพื่อรองรับการเปลี่ยนผ่านทางพลังงานในอนาคตรวมไปถึงการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทั้งในกระบวนการผลิตและการใช้เทคโนโลยีต่างๆจากปีแรกของการก่อตั้ง ปตท.สผ.มีอัตราการผลิตปิโตรเลียมประมาณ ห้าพัน บาร์เรลต่อวัน ถึงวันนี้อัตราการผลิตปิโตรเลียมของปตท.สผ.เติบโตไปในระดับกว่า เจ็ดแสน บาร์เรลเทียบเท่าน้ำมันดิบต่อวัน โดยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นก๊าซธรรมชาติ ปัจจุบันก๊าซธรรมชาติเป็นแหล่งพลังงานที่มีบทบาทสำคัญในอุตสาหกรรมต่างๆ เป็นเชื้อเพลิงหลักในการผลิตไฟฟ้ารวมทั้งยานพาหนะ อี วี ที่ใช้ในปัจจุบัน ก๊าซธรรมชาติซึ่งปตท.สผ.ผลิตได้ในประเทศไทยนั้น มีสัดส่วนประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการผลิตก๊าซธรรมชาติทั้งหมดของประเทศ ซึ่งเป็นภารกิจที่พยายามมุ่งรักษาไว้เพื่อความมั่นคงทางพลังงาน อุตสาหกรรมสำรวจและผลิตปิโตรเลียมยังสามารถสร้างรายได้จำนวนมากให้กับประเทศในรูปของค่าภาคหลวงภาษีเงินได้ปิโตรเลียมและอื่นๆ เพื่อใช้พัฒนาประเทศในด้านต่างๆ นับตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปตท.สผ.ได้นำส่งรายได้ดังกล่าว รวมทั้งภาษีเงินได้นิติบุคคลให้กับรัฐกว่า แปดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท ภารกิจของปตท.สผ.เปรียบเสมือนพลังของพลัง เป็นต้นทางของพลังงาน เป็นรากฐานของการพัฒนาเศรษฐกิจ และความเป็นอยู่ที่ดีของทุกคน เพื่อที่จะร่วมกันขับเคลื่อนประเทศ ให้เติบโตอย่างยั่งยืน ซึ่งปตท.สผ.จะมุ่งมั่นทำภารกิจที่สำคัญนี้ต่อไป
การเดินทาง สี่สิบ ปีเรามาถึงจุดนี้เป็นจุดที่เรามั่นใจและภูมิใจนะครับในการสร้างความมั่นคงพลังงานให้กับประเทศเรา
เป็นพลังของพลังให้พรุ่งนี้มีความหวังเป็นพลังของพลังให้ชีวิตมีความหมายเป็นพลังที่มั่นคงไม่หวั่นไหวลุกสู้ท้าทาย
สี่สิบ ปี ปตท.สผ.สร้างความมั่นคงทางพลังงาน เพื่อเป็นพลังให้ทุกชีวิต
เป็นความมุ่งมั่นนะคะที่ดำเนินมากว่า สี่ ทศวรรษแล้วค่ะ และในอนาคตข้างหน้านะคะ ปตท.สผ.ยังคงเดินหน้าในการสร้างความมั่นคงด้านพลังงานให้กับสังคมไทยค่ะ